สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวของปฏิบัติการ The Hive กันต่อนะคะ จากครั้งที่แล้วที่ทีมเจอปัญหาใหญ่เลย ผู้รับเหมาทิ้งงานไป แต่พวกเขาก็พลิกสถานการณ์มาได้ด้วยพลังของชุมชน แล้วก็การปรับตัวที่เร็วมากๆ วันนี้เราจะมาตามดูกันต่อค่ะ กับอีก 4 กลยุทธ์สำคัญคือกลยุทธ์ที่ 13ถึง16 ค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้เหมือนเป็นการเปลี่ยนโหมดครั้งใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้เหมือนมาสู่ช่วงของการวางรากฐาน ค้นหาตัวตนจริง ๆ ของโปรเจกต์ แล้วก็ติดอาวุธความรู้ สร้างกฎเกณฑ์ วางแผนยาวๆมากขึ้น
ใช่ครับ เป็นช่วงที่น่าสนใจมาก คือเราจะเห็นการเปลี่ยนจากแค่กลุ่มคนมีความฝันเนอะไปสู่การสร้างสิ่งที่เป็นองค์กรมากขึ้น มีโครงสร้าง มีรูปธรรมชัดเจนขึ้น จากไอเดียลอยๆ มาสู่สิ่งที่จับต้องได้จริงครับ
สมบัติ ตอนนั้นสถานการณ์ก็ยังตึงเครียดเรื่องงบประมาณ หลังจากผู้รับเหมาทิ้งงานไป ทีมก็แบบกำลังต้องการทางออก พีระก็เข้ามาเลยค่ะ พร้อมคำแนะนำว่านี่แหละคือเวลาของกลยุทธ์สมบัติ ให้มองหาสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งบางทีมันมีค่ามากกว่าเงินซะอีก
ครับ ประเด็นสำคัญของสมบัติตรงนี้คือการเปลี่ยนมุมมองเลยครับ ปกติเวลาเราพูดถึงสินทรัพย์หรือ asset เนี่ย เราจะนึกถึงเงินของนอกกายใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ในภาวะวิกฤต หรือตอนที่เราขาดแคลนอะไรบางอย่างเนี่ย กลยุทธ์นี้ชี้ให้เห็นว่าสมบัติที่แท้จริงอาจจะเป็นสิ่งที่เรามีอยู่ข้างในตัวเราอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทักษะที่เรามีประสบการณ์ที่เราสะสมมา หรือแม้แต่เรื่องราวของเราเองที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ซึ่งปกติเราอาจจะมองข้ามไปนะ แต่ในยามคับขันเนี่ยมันส่งพลังมาก
จริงด้วยค่ะ อย่างเคสของ My the Visionary อะค่ะ เธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าสมบัติล้ำค่าที่มันเกิดขึ้นมาจากวิกฤตครั้งนั้นเลยนะ คือเรื่องราว การรวมพลังของชุมชน
ครับผม
และความคิดนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เธอปิ๊งไอเดียสำคัญเลย คือเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์จากเดิมชื่อ The Hive ที่มันยังรู้สึกแบบไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่ให้เป็น The Beehive
อืม Beehive
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสะท้อนภาพการทำงานร่วมกันเหมือนรังผึ้งได้ชัดกว่ามากๆ แล้วทุกคนก็แบบ เฮ้ย ใช่เลย เห็นด้วยทันที มันไม่ใช่แค่ชื่อใหม่นะคะ แต่มันคือการประกาศตัวตนใหม่ของโปรเจกต์ไปเลย
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ หรือถ้ามองในเชิงปฏิบัติอย่างเมทา The Pragmatist เนี่ยเขาก็ไม่ได้มัวแต่มองหาเงินทุนเพิ่มอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แต่หันกลับมาใช้สมบัติที่ตัวเองมีคืออะไร คือทักษะด้านการเงิน การเจรจาต่อรองที่เขาเก่งอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ลงไปดูบัญชีเองเลย หาของมือสอง คุยกับซัพพลายเออร์เองหมดเลย ทักษะพวกนี้แหละครับ กลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ทำให้โปรเจกต์มันเดินต่อได้ แม้จะมีงบจำกัด
อืม เข้าใจเลยค่ะ บทเรียนสำคัญจากกลยุทธ์นี้ก็คือ ในเวลาที่เราขาดแคลนเนี่ย การหันกลับมามองค้นพบ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากสมบัติภายในของเราเอง ทั้งตัวตน ทักษะเรื่องราวที่เรามี มันอาจจะเป็นทางรอดที่แบบทรงพลังที่สุดเลยก็ได้นะคะ
ครับผม
คือเปลี่ยนจากมองสิ่งที่ไม่มีมาโฟกัสสิ่งที่มีแทน
ถูกต้องครับ แล้วพอทีมเริ่มเห็นสมบัติในตัวเองแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วโลกข้างนอกล่ะ เราต้องรู้อะไรเพิ่มอีกไหม นี่ก็นำไปสู่กลยุทธ์ต่อไปครับ กลยุทธ์ที่ 14 วิชา ซึ่งก็คือการเติมความรู้ใหม่ๆ เข้ามานั่นเอง
ใช่เลยค่ะ เพราะแค่มีของดีในตัวอย่างเดียวมันอาจจะยังไม่พอเนอะพี่รักก็แนะนำว่าต้องติดอาวุธทางปัญญาด้วย ทีม The Beehive ก็เลยเริ่มปฏิบัติการอัปเกรดตัวเองครั้งใหญ่เลย ไม่หยุดแค่ทักษะเดิมๆแล้ว
ครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก การพึ่งพาทรัพยากรที่เรามีอยู่ หรือสมบัติอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่พอในโลกธุรกิจหรือการทำงานที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ
ค่ะ จริงค่ะ
การเติมวิชาหรือความรู้ใหม่ ๆ ที่มันเกี่ยวข้องเนี่ย คือกุญแจสำคัญเลย ที่จะทำให้เราปรับตัวได้ สร้างความได้เปรียบ เหมือนเราต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ตัวเองอยู่เรื่อย ๆ นะครับ
เห็นภาพเลยค่ะ อย่างไมค์เนี่ยรู้เลยว่าการจะทำ co-working space ให้มัน work จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ทำออฟฟิศสวยๆ ให้เช่านะคะ แต่มันคือการสร้างชุมชน
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก
เธอเลยทุ่มเทมาก ๆ ไปศึกษาศาสตร์ community building อย่างจริงจังเลยค่ะ อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เข้าสัมมนาออนไลน์ คือทำทุกอย่างเพื่อให้เข้าใจหลักการสร้างปฏิสัมพันธ์ วัฒนธรรมองค์กรจริง ๆ
อืม ลึกซึ้งมากครับ ขณะที่เมธา คนที่ดูแลเรื่องธุรกิจ เขาก็ไปเจาะลึกวิชาด้านโมเดลธุรกิจที่ทีมเลือกใช้ คือ subscription business model หรือแบบสมาชิกนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไปศึกษาเคสธุรกิจอื่น ๆ ดูตัวเลขสำคัญสำคัญ เช่น retention rate ลูกค้าอยู่กับเรานานแค่ไหน หรือ lifetime value คือลูกค้าหนึ่งคนสร้างมูลค่าให้เราเท่าไหร่ เพื่อให้วางแผนธุรกิจได้แม่นยำขึ้น ไม่ใช่แค่ทำตามๆเข้าไป
เข้าใจแล้วค่ะ คือวิชาในที่นี้มันคือการเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายจริง ๆ เพื่อมาเสริมจุดแข็งหรือปิดจุดอ่อนของตัวเองและของโปรเจกต์ มันคือการเปลี่ยนจากแค่ทำตาม passion ทำตามสิ่งที่เคยทำได้ ไปสู่การเป็นมืออาชีพที่รู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ทำมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ มันยกระดับทีมขึ้นไปอีกขั้นเลย
โอเคค่ะ พอทุกคนเริ่มมีความรู้ใหม่หรือวิชากันมากขึ้นแล้วเนี่ย สถานการณ์ต่อมาก็คือไอเดียเริ่มเยอะเลยค่ะทีนี้ แต่ว่ามันยังกระจัดกระจายอยู่ ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน พีรักก็เลยเสนอกลยุทธ์ที่ 15 ขึ้นมาค่ะอำนาจจุดนี้ฟังดูอาจจะแอบน่ากลัวนิดนึงนะคะคำว่าอำนาจเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องขยายความกันนิดหนึ่ง คำว่าอำนาจในบริบทนี้ไม่ใช่ power แบบที่เรานึกถึง คือการใช้อำนาจบังคับขู่เข็น หรือใช้อิทธิพลกดดันนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ครับ แต่มันคือ authority ซึ่งอาจจะแปลว่าความชอบธรรม หรือสิทธิ์ในการกำหนดทิศทาง สร้างกฎเกณฑ์ และก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เพื่อให้ทีมเดินไปในแนวทางเดียวกันได้
ค่ะ
มันคือการใช้อำนาจนำเพื่อเปลี่ยนความรู้ ทฤษฎีต่างๆ ที่เรียนรู้กันมา ให้กลายเป็นโครงสร้าง เป็นการปฏิบัติที่ชัดเจนขึ้นมาครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการใช้สิทธิ์ในฐานะคนก่อตั้งหรือคนที่รับผิดชอบ เพื่อจัดระเบียบความรู้ที่มันอาจจะยังฟุ้งๆอยู่ให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เหมือนกับว่ามีความรู้มีไอเดียเยอะแยะไปหมดแล้ว แต่ใครล่ะจะเป็นคนฟันธงว่าจะเอาแบบไหน ใครจะเป็นคนกำหนดกติกาตรงนี้ นั่นแหละครับคือการใช้ authority
อย่างไมค์เธอก็ใช้ authority ของเธอในการกำหนด community guidelines ค่ะ หรือกฎกติกาการอยู่ร่วมกันใน The Beehive
ครับผม
เช่นเรื่องเสียงดังการใช้พื้นที่ส่วนกลาง หรือแม้แต่แนวทางการจัดกิจกรรม เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่เธอต้องการ นี่คือการใช้อำนาจในการกำหนดบรรยากาศหรือจิตวิญญาณของสถานที่เลยนะคะ
ครับ ชัดเจนมาก ส่วนเมธาเขาก็ใช้ authority ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญทางธุรกิจเลย คือเรื่องราคาและแพ็กเกจสมาชิก
อ๋อ เรื่องยากเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ หลังจากศึกษาข้อมูลมาเยอะพอแล้ว เขาก็ฟันธงเลือกโครงสร้างราคาที่มันชัดเจน เข้าใจง่าย ตัดความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นออกไป นี่คือการใช้อำนาจเพื่อสร้างโครงสร้างธุรกิจที่มันปฏิบัติได้จริง จับต้องได้
แม้แต่วินัยเองนะคะ เขาก็ใช้ authority กับตัวเองเหมือนกัน ในการควบคุมตารางเวลาการทำบล็อกของเขาอย่างเคร่งครัดเลย
อือหือ
กำหนดเวลาเขียนเวลาหาข้อมูลลงในปฏิทิน แล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธนัดหมายอื่นที่เข้ามาชนเวลานี้ค่ะ เป็นการสร้างวินัยแล้วก็ให้ความสำคัญกับงานของตัวเองจริง
ครับผม กลยุทธ์นี้จึงสำคัญมาก ๆ ในการเปลี่ยนความรู้ที่อาจจะยังลอย ๆ อยู่ ให้กลายเป็นระเบียบและการปฏิบัติที่ชัดเจนครับ
ๆ ค่ะ
การมี authority ที่ชัดเจนเนี่ย มันช่วยให้ทีมไม่หลงทางไปกับข้อมูลความคิดที่มันหลากหลายมาก ๆ แล้วก็พร้อมที่จะลงมือทำตามแผนที่วางไว้ได้จริง
ทำให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ
ๆ ครับผม และเราก็มาถึงกลยุทธ์สุดท้ายในชุดนี้ครับ กลยุทธ์ที่ 16 ปัญญา
ค่ะ ปัญญา
คือตอนนี้ทีมมีองค์ประกอบเกือบครบแล้วนะครับ ทั้งคนหรือบริวารที่เราคุยกันไป มีทิศทางหรือกาลกินี มีความรู้หรือวิชา แล้วก็มีกฎเกณฑ์หรืออำนาจแล้ว
ค่ะ ครบเลย
แต่ทั้งหมดนี้มันยังเหมือนชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่รอการประกอบร่างเข้าด้วยกันอยู่ครับ
อืม
ปัญญาในที่นี้จึงไม่ใช่แค่ความฉลาด IQ สูงอะไรแบบนั้นนะครับ แต่คือความสามารถในการสังเคราะห์หรือ synthesize
สังเคราะห์
ใช่ครับ คือการเชื่อมโยงองค์ประกอบต่างๆ ที่มีอยู่ ทั้งความรู้ทรัพยากร กฎเกณฑ์เป้าหมาย เอามาผสมผสานเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเป็นภาพใหญ่หรือแผนที่การเดินทางที่เราเรียกว่า roadmap นั่นแหละครับ ที่มันต้องบูรณาการแล้วก็มองไปข้างหน้าได้ด้วย
อ๋อ เหมือนกับการเอาทุกอย่างที่เรียนรู้มาที่ตัดสินใจกันไปแล้ว มาวางแผนให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือการมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างส่วนต่างๆ แล้วก็วางแผนให้ทุกส่วนมันทำงานสอดประสานกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำไปเรื่อย
เข้าใจค่ะ อย่างเมทานี่เขาใช้ปัญญาในการวาง project timeline หรือแกนเวลาของโครงการกำหนด milestone สำคัญสำคัญชัดเจนเลย ตั้งแต่renovate เสร็จ ติดตั้งระบบอบรมพนักงานไปจนถึงวันเปิดตัว
ๆ ครับผม
แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ Mai เธอก็ใช้ปัญญาวาง customer journey หรือแกนประสบการณ์ของลูกค้า ให้มันขนานไปกับไทม์ไลน์ของเมทาเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากครับ นั่นคือการบูรณาการแผนปฏิบัติ เข้ากับแผนการสร้างประสบการณ์ลูกค้าเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยลูกค้าควรจะได้รับประสบการณ์อะไรบ้าง ไม่ใช่แค่ทำงานให้เสร็จๆไปตามกำหนดอย่างเดียว
ค่ะ ส่วนวินัยนะคะ เขาก็ใช้ปัญญาในการวางแผนเนื้อหาบล็อกให้มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก จากเดิมที่เน้น 3 อ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ แบบแยก ๆ กันไป
ครับผม
เขาก็วางแผนเขียนบทความซีรีส์ที่มันเชื่อมโยงทั้ง 3 ศาสตร์นี้เข้าด้วยกันเลย เช่น การนอนไม่พอ อารมณ์ มันส่งผลต่อความอยากอาหารหวานหวานๆอาหาร แล้วก็ทำให้ไม่อยากออกกำลังกาย ออกกำลังกายยังไง
อืม
แตกต่างจากบล็อกสุขภาพทั่ว ๆ ไปเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ นี่คือพลังของปัญญาในขั้นตอนนี้เลยนะ คือการสร้างแผนที่เดินทางที่มันชัดเจน แล้วก็บูรณาการทุกส่วนเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ทำให้ทีมเห็นภาพรวมเดียวกัน รู้ว่าแต่ละส่วนจะทำงานร่วมกันยังไง เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมาย ตอนนี้ The Beehive ไม่ได้มีแค่ชิ้นส่วนต่างๆ กระจัดกระจายแล้ว แต่มีเหมือนพิมพ์เขียวที่พร้อมสำหรับการก่อสร้างจริง ๆ แล้วครับ
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ สรุปแล้วการเดินทางผ่านกลยุทธ์ 13-16 นี้ มันเป็นขั้นตอนการวางรากฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ จากการรู้จักคุณค่าข้างในตัวเองสมบัติ ไปสู่การเติมความรู้จากข้างนอกวิชา แล้วก็สร้างกติกาการตัดสินใจอำนาจ และสุดท้ายคือการสังเคราะห์ทุกอย่างเป็นแผนภาพรวมปัญญา
ใช่ครับ ตอนนี้ทีม The Beehive ไม่ได้มีแค่ความฝันลอยๆ หรือแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ อีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขามีทั้งตัวตนที่ชัดเจนขึ้นมาก แล้วก็มีแผนที่หรือ roadmap ที่จะนำทางไปสู่เป้าหมายจริง ๆ แล้ว ซึ่งอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ เลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อล่ะคะ มีแผนที่ดี มีแผนที่แล้วก็น่าจะลุยได้เลยสิคะ
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญที่น่าคิดต่อ การมีแผนที่ที่ยอดเยี่ยมอยู่ในมือเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าการเดินทางจริง ๆ มันจะราบรื่นเสมอไปนะครับ
อืม จริงค่ะ
โลกแห่งความเป็นจริง มันมักจะมีอุปสรรค มีเรื่องไม่คาดฝันรออยู่เสมอ
อ๋อ หมายความว่ามีแผนดีอย่างเดียวไม่พอ แต่คนที่ต้องเดินตามแผนก็ต้องพร้อมด้วยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ การเตรียมคนหรือเตรียมทีมให้พร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ที่จะเจอตอนลงมือทำจริงเนี่ย มันสำคัญแค่ไหน แล้วพวกเขาต้องเตรียมตัวในด้านไหนบ้าง ประเด็นนี้น่าติดตามมากๆครับ ในการเจาะลึกครั้งต่อไป
น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องเตรียมคนให้พร้อมก่อนออกเดินทางจริง ๆ งั้นวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทัก ให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบทางวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยมิให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอมอกพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่แค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนานยนย่อราศีวิธีมักแต่เกิดมีปีแฝด4 ปีเรียกขานแฝดเดือนมีสี่ช่วยชี้ตำนานเรียกได้อาถรรพ์ว่าแบบของไทยสี่คู่แปดหัวปลโปเคล้าคลองชี้คอบกพร่องทุกแง่แก้ไขเรื่องปีเดือนวันดิที่มีใช้สี่อย่างของไทยใช้ได้ครบปอง คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทัก ให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบทางวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยมิให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอเหมาะพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่แค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนานอีกหนึ่งวาสนาค้นหามาเพิ่มคือเครื่องมือเสริมไทยลัดตัดตรงไทยได้แม่นเหมาะเฉพาะเจาะจงแก้โรคมึนงงได้ตรงต้องการ ให้ชื่อตำราทักษายุคศาสตร์ใครขอประกาศสงวนสิทธิสืบสานให้มันให้คงยืนยงกาลนาน ประจักษ์หลักฐานคู่ล่าฟ้าดิน คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทัก ให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบทางวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยมิให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอเหมาะพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่แค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนาน